เคล็ดลับของกรรมฐานก็คือ หยุดการเวียนว่ายตายเกิด ฝึกการกำหนดทิศทางของชีวิตของเราได้ ฝึกให้เข้าใจภพภูมิต่างๆ ให้เข้าใจสวรรค์ พรหม อบายภูมิ หัวใจคือการฝึกจิตให้ปลดเปลื้องกิเลส ปลดเปลื้องความทุกข์ออกจากจิต จากชีวิต เพราะเป็นการฝึกเพื่อเตรียมตัวตาย และสำหรับผู้ยังเวียนว่ายตายเกิด ก็เป็นการฝึกเพื่อเตรียมตัวเกิดใหม่ย้ายร่างใหม่ ถ้าเราไม่ฝึกกรรมฐาน ไม่เตรียมตัวตาย แต่ไปฝึกเรื่องทางโลก ถึงจะร่ำรวย มีเงินทอง ทรัพย์สมบัติมาก ก็ยังมีทุกข์ แค่ปวดฟันปวดหัวก็ทุกข์แล้ว ถ้าบังคับธาตุขันธ์ไม่ได้ จะทุกข์ขนาดไหน มันหนักมากนะ เมื่อจะตายก็ไม่มีทิศทางในการไปด้วย ไม่รู้จะไปเกิดที่ไหน คนที่ฝึกกรรมฐานอยู่เป็นประจำ เวลาตายหน้าตาจะไม่เศร้าหมอง จะยิ้มมีความสุข ซึ่งการฝึกนี้ต้องฝึกอย่างสม่ำเสมอ อย่ารอไปฝึกตอนใกล้จะตาย ตอนนั้นธาตุขันธ์ถูกบีบคั้น ด้วยความเจ็บปวดจากโรคภัยไข้เจ็บ เวลานั้นฝึกไม่ทันแล้ว เพราะจิตไปติดอยู่กับความทุกข์ นอกจากนี้ หลวงปู่ดู่ได้สอนไว้ว่า เวลาทำกรรมฐานอย่าไปกดอารมณ์ที่เกิดขึ้น อย่าไปบีบบังคับ ทำให้มันรู้สึกเบาๆสบายๆ เมื่อเริ่มเบาแล้วจิตจะเริ่มนิ่ง ถ้าไปคุมมันจะไม่นิ่ง ลองเปรียบเทียบดูเวลาที่เรานั่งปฏิบัติ แล้วเรารู้สึกปวดขึ้นเรื่อยๆ ปวดปวดอยู่นานเป็นชั่วโมงสองชั่วโมง เจ็บอยู่อย่างนั้นกว่าจะหายปวดมันถึงจะเบา กับที่พอเริ่มปวดแล้วเราเปลี่ยนอิริยาบถ จิตจดจ่ออยู่กับการสวดมนต์ อันไหนจะไวกว่ากัน หลวงปู่ดู่ท่านจึงสอนให้ทำกรรมฐานด้วยอารมณ์ที่เบาสบาย หลวงตาขอเล่าถึงฤาษีตนหนึ่งที่นั่งฝึกปฏิบัติ ทนปวดครั้งละเป็นชั่วโมง ใช้เวลาฝึกเป็นสิบปีกว่าจิตจะเบาได้ ถ้ามาใช้แนวทางของหลวงปู่ดู่ การฝึกของฤาษีคงจะไปได้ไกล